สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นวันนี้ อิงอิงถูกใจคอมเมนต์ภรรยาหลวง หลังจากที่สาวอิงอิงอิงณภัสร์แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเป๊ก สัณณ์ชัย ผ่านทางไดเรกข้อความไปหาน้องลียา จนทำให้องค์แม่ธัญญ่าธัญเรศลงไปแล้วนั้น ก็ดูเหมือนเรื่องต่างๆยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะล่าสุดอิงอิงอิงณภัสร์ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์โต้ตอบกับชาวเน็ต ที่มีทั้งให้กำลังใจและจุดประเด็นดราม่าขึ้น โดยหนึ่งในข้อความจากชาวเน็ตได้เผยไว้ว่า น้องอิงได้สืบประวัติเมียหลวงบ้างหรือยัง เงินที่ฟ้องสามี 124 ล้านน่ะ ส่วนเมียน้อย 20 ล้านนะ ถ้าน้องอิงยังกอบโกยจากผัวเขาได้ไม่มากพอ อยู่เงียบๆแบบไม่ต้องมีบทไปก่อนนะคะ ชีวิตจะได้สบาย มีเงินใช้กินเที่ยว ชอบของเบนเนมไปนานๆ แต่ถ้าคิดว่าผัวเขาให้มากพอแล้วก็เชิญเฟียสต่อเลยค่ะ พี่ชาวเน็ตสายเผือก รอเยาะเย้ยวันที่น้องล้มค่ะ ต่อมาได้มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาคอมเมนต์ต่อไว้ว่า เราเห็นที่ทนายเจมส์บอกว่า ถ้าทางหลวงยินยอมรับรู้ จะฟ้องเรื่องกิ๊กก็ไม่ได้แล้วนะ ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวอิงอิงได้เข้ามากดถูกใจ พร้อมตอบกลับทันทีถูก เรื่องคุกคามเด็กก็ฟ้องไม่ได้ เพราะไม่มีประโยคไหนคุกคามเลย หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ